สบายดี LT Vision สิบสี่ น้ำตกลาวใต้ สวยจับใจ Unseen เมืองลาว ครับวันนี้ทาง LT Vision จะพาไปชมนะครับ เป็นน้ำตกธรรมชาติที่ได้ชื่อว่าเป็น Unseen ของเมืองลาวนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยครับว่าภาพที่ได้นะครับ ก็เป็นภาพให้ท่านได้รับชมว่าเป็นเพียงแค่ภาพรวมนะครับ ซึ่ง LT Vision อยากจะให้ท่านไปเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ โดย สิบสี่ น้ำตกลาวใต้สวยจับใจ Unseen ของลาวนะครับ มีอะไรบ้างเราไปชมกันครับ หนึ่ง น้ำตกคอนพะเพ็ง น้ำตกคอนพะเพ็งตั้งอยู่ในเมืองโขงแขวงจำปาสักทางตอนใต้สุดของลาว หากแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะหมายถึงแก่งจันเพนคอนก็คือแก่ง พะเพ็งก็คือจันเพนนะครับ ซึ่งแม้จะเรียกว่าน้ำตก แต่คอนพะเพ็งมีลักษณะเป็นน้ำตกคอน คือน้ำตกที่เกิดจากแก่งขนาดใหญ่ในแม่น้ำโขงซึ่งมีการไหลตกของสายน้ำในระดับสูงของแก่งต่างระดับ จนมีลักษณะเป็นดั่งสายน้ำตกไกลๆต่างกับตาดที่เป็นน้ำตกในป่าเขาที่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ น้ำตกคอนพะเพ็งเป็นน้ำตกคอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแม่น้ำโขงตอนล่าง มีสายน้ำไหลบ่าผ่านแก่งขนาดใหญ่ที่ตั้งขวางลำน้ำโขง และมีความต่างระดับของแก่งเป็นอย่างมากครับ จนเกิดเป็นน้ำตกกลางลำน้ำโขงอันใหญ่ที่สุดและก็อลังการครับ สอง น้ำตกหลี่ผีหรือโสมพมิตร ไม่ไกลกันนั้นครับก็คือน้ำตกหลี่ผีหรือโสมละมิตร หรือโสมพมิตร จุดท่องเที่ยวไฮไลท์แห่งดอนคอน เมืองโขงแขวงจำปาสัก เป็นน้ำตกที่เกิดจากแก่งธรรมชาติในลำน้ำโขง ซึ่งสายน้ำได้ไหลบ่ารุนแรง ถาโถม ฝ่าแก่งน้อยใหญ่จำนวนมากในบริเวณนั้น เกิดเป็นน้ำตกลักษณะพิเศษอันสวยงาม เหมือนน้ำตกคอนพะเพ็ง แต่มีขนาดเล็กกว่า หลี่ผีมีที่มาจากคำว่าหลี่ที่หมายถึงอุปกรณ์จับปลาพื้นบ้านของคนลาวทำด้วยไม้ไผ่กับคำว่าผีที่หมายถึงศพ ซึ่งในสมัยสงครามอินโดจีนครับมีศพจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะศพทหารลาวลอยตามสายน้ำติดหลี่ดักปลาของชาวบ้าน ที่นี่จึงได้รับการเรียกขานว่าหลี่ผี สาม ตาดเยือง มุ่งหน้าสู่ที่ราบสูงบริเวณเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ดินแดนแห่งกาแฟและก็น้ำตกที่เป็นที่ตั้งของตาดเยือง หนึ่งในน้ำตกงามแห่งลาวใต้ ตาดเยือง เรียกเป็นภาษาไทยได้ว่าน้ำตกเลียงผา มีลักษณะเป็นสายน้ำตกสองสาย ไหลโจนทะยาน ขาวฟูฟ่อง ลงมาจากโตรกผาสูงประมาณ สี่สิบ เมตร สู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง ตาดฟาน ตาดฟานอยู่ห่างจากตาดเยืองประมาณ สี่ กิโลเมตร อยู่ในเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก เรียกเป็นภาษาไทยได้ว่าน้ำตกเก้ง ตาดฟานเป็นน้ำตกที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในลาว มีความสูงถึง สองร้อย เมตร มีลักษณะเด่นเป็นสายน้ำตกเล็กๆสองสาย หรือน้ำตกแฝดจากต้นน้ำสองสาย ไหลเป็นทางคู่ขนาน ยาวทะลุหน้าผาภูเขาเขียว แล้วทิ้งตัวลงเป็นสายสู่หุบเหวลึกเบื้องล่าง นอกจากนั้นครับ ตาดฟานยังมีกิจกรรมซิปไลน์ โหนสลิงข้ามหน้าผา ผ่านน้ำตกตาดฟาน เป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นเต้นกันอีกด้วยครับ ห้า ตาดผาส้วม ตาดผาส้วมอยู่ในเมืองบาเจียนเจริญสุข แขวงจำปาสัก คำว่าส้วมในภาษาลาวหมายถึงห้องหอ หรือเรือนหอ โดยเรียกตามลักษณะของผาหินบริเวณน้ำตกแห่งนี้ โดยตาดผาส้วมเป็นน้ำตกในอุทยานบาเจียง ลักษณะเป็นน้ำตกที่มีสายน้ำไหลผ่านผาหิน ลักษณะเป็นแท่งๆ วางตั้งสลับเป็นซอกหลืบ เหมือนห้องหอ ท่ามกลางแท่นหินใหญ่ เกิดเป็นม่านน้ำตกขาวสวยงาม ไหลลงสู่ธารใสเย็น หก ตาดจำปี ตาดจำปีอยู่ในเมืองปากซองแขวงจำปาสัก เป็นลักษณะที่พักผ่อนที่เงียบสงบและเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับการพาครอบครัวไปปิกนิกนั่งเล่นหรือเล่นน้ำก็ได้นะครับ ตาดขมึด ตาดขมึดตั้งอยู่ในบ้านหนองหลวงเมืองปากซองแขวงจำปาสัก เป็นน้ำตกสูงที่ไหลลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆงดงามแปลกตาเป็นอย่างยิ่งครับ ตาดเสือ ตาดเสือตั้งอยู่ในบ้านหนองหลวงเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก มีลักษณะเป็นน้ำตกสูงที่ไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆคล้ายกับตาดขมึดครับ ตาดตะเก็ด ตาดตะเก็ดตั้งอยู่ในบ้านหนองหลวงเมืองปากซองแขวงจำปาสัก เป็นน้ำตกท่ามกลางป่าเขาไหลลงจากหน้าผาสูง สายน้ำเป็นละอองงดงามครับ โดยตาดทั้งสามแห่งก็คือตาดขมึก ตาดเสือ และตาดตะเก็ดนี้จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของผู้รักการประจนภัย โดยมีกิจกรรมเดินป่าไปยังน้ำตกแต่ละแห่ง และโหนสลิงซิปไลน์ผ่านน้ำตกอีกด้วยครับ สิบ ตาดเจ็ดชั้น ตาดเจ็ดชั้นตั้งอยู่ในเมืองปากซองแขวงจำปาสัก เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่น้ำตกในเส้นทางเดินป่า และโรยตัวที่กล่าวถึงในตอนต้นครับ โดยนักท่องเที่ยวสามารถเล่นน้ำที่น้ำตกเจ็ดชั้นได้ โดยตัวน้ำตกก็จะเป็นชั้นลดหลั่นกันไป และมีแอ่งน้ำให้ได้เล่นน้ำกันอย่างฉ่ำใจเลยครับ สิบเอ็ด ตาดหินแดง ตาดหินแดงก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นน้ำตกในบ้านหนองหลวงเมืองปากซอง แขวงจำปาสักน้ำตกไม่สูงมากครับ แต่กว้างขวางร่มรื่น เล่นน้ำได้อย่างสบายใจเช่นกัน สิบสอง ตาดแซปองไลเข้ามาสู่แขวงอัตตปือกันบ้างครับ ตาดแซปองไลถือเป็นน้ำตกสูงสุด Unseen แห่งเมืองสนามไซ แขวงอัตตปือ ที่มีความสวยงามอลังการเป็นอย่างยิ่ง โดยเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ อยู่บนลำน้ำวังเงา ที่เกิดจากการยุบตัวของแผ่นดิน ทำให้กลายเป็นน้ำตกลักษณะ คล้ายกับกำแพงม่านน้ำกว้างใหญ่ดูสวยงามตื่นตาจริงๆครับ สิบสาม ตาดเซพระ ตาดเซพระอยู่ในแขวงอัตตปือเช่นเดียวกันครับ ไม่ไกลจากตาดแซปองลายมากนัก โดยเป็นน้ำตกบนลำน้ำวังเงาเช่นกัน แต่อยู่ต่ำลงมาทางใต้ของตาดแซปองลาย และมีขนาดเล็กกว่า แต่ก็สามารถเห็นชั้นน้ำตกและสัมผัสสายน้ำเย็นฉ่ำได้ไม่แพ้กันนะครับ สิบสี่ ตาดเลาะ ปิดท้ายกันในแขวงสาละวันครับ ตาดเลาะแห่งเมืองสาละวัน แขวงสาละวัน เป็นน้ำตกที่เกิดจากสายน้ำเซเซตไหล ลัดเลาะผ่านหมู่บ้าน ลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง ตัวน้ำตกสูง สิบ เมตร ไหลผ่านชั้นของตัวน้ำตกลดหลั่นลงมาสู่แอ่งน้ำใหญ่ สามารถเล่นน้ำได้ครับ โดยน้ำตกทั้ง สิบสี่ แห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสายน้ำตกที่สวยงามอลังการของลาวใต้นะครับ แต่น่าเสียดายครับว่าขณะนี้สปป.ลาวยังไม่ได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อดใจรอนิดนะครับสำหรับชาวต่างประเทศและชาวไทย แต่พี่น้องชาวลาวนะครับ สามารถไปเที่ยวได้เลยนะครับ แล้วมาเล่าให้กับแจ็คกี้ LT Vision ได้ฟังกันบ้าง แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี